สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อยู่กับเรานะคะ ช้างคู่ใจ
สาวเท่า
พลายขวัญเมืองนะคะ อ่า วันนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่อำเภอชุมพวงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ที่บ้าน
ครับ
หนองแดงบ่ เออหนองแดงอำเภอตำบลสาหร่ายนะอำเภอชุมพวงนะคะ
ใจแก่
อ่า วันนี้
มี
นมรอนะคะของเราซุ้มน้ำเงินก็พลายขวัญเมืองนะคะ แล้วก็รอเล็กของเราก็บอบอนะคะ วันนี้มาสองเชือกนะคะ โอ้วันนี้ บอกว่าบอบอนี่ฮอตมากนะคะ ทุกท่านฮอตจริงฮอตจัง
คอย
คนในขบวนคือไม่ได้สนใจใครนะ สนใจใบบุญคนเดียวดูอะ
มาไว้
เนี่ย เดินไปคือเก็บพริกไปด้วยนะคะ โอ้
เลือใจหาก
ถูกใจมากเลยนะคะ น่าจะมีแต่งานแบบนี้ให้แห่ทุกวันเนาะ บรรยากาศก็ดี พริกก็ได้เก็บไปเรื่อยๆนะ ถึงจะน้อยแต่ว่าก็ได้เรื่อยๆนะคะ
สี่สิบปลายไว้
อ๋อ ถูกใจเลยครับนนนนดูค่ะมีแต่คนมาลุม
ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งใจ
สาว
สี่สิบปีน้องยังจบ
บางคนแบบแลกไว้แบบเพื่อใบบุญคนเดียวเลยนะคะ
เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด
นอน
มาลายถึงใจคักมักสาวเท่าขอบคุณน้องชายครับ
ไม่มาแล้วตอนนี้ไม่มาแล้ว
หวาน
นนจะมุดไปหาใครอีกนะนน
สุดแสบแม้
จะไปเก็บพริกอีกแล้วนะนน
วาสนา น้ำพาให้เฮาไปมักสาวเท่าพันโบได้เจ้า
งานนี้พี่ขวัญเลยโอ้โห เดินกินหญ้าอย่างเดียวพอนะครับ ให้ใบบุญนี่เก็บพริกคนเดียวเลย
ขอบคุณเรื่องว่าน้ำใจพี่น้องเด้อ
เดินไปด้วยเต้นไปด้วยกินไปด้วยนะคะ นี่ก็จะเก็บบรรยากาศให้ชมย้อนหลังนะคะ
อายุเจ้าสี่สิบปลายไว้แห่งามกับ
คนก็มาแห่ไม่ค่อยเยอะนะคะกำลังพอดีพอดี <laughs> บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะวันนี้
สาวสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบเจ้าตั้งสาวขึ้นใหม่
นน ไปเล็มหญ้าก่อนนะไปเล็มหญ้าก่อน
โซฟากว่าสาวใด คุณพลายถึงใจคักมักสาวเท่า มักหลายได้ผู้เฒ่า อ่างเด้อ
ตอนนี้ก็ มีเสบียง รอต้อนรับพร้อมนะคะ หนุนยอดอ้อยนะคะกำลังอร่อยอร่อยเลย ถูกใจพี่ขวัญเลย โอ้ ขวัญตุนนะครับดู อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะคะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ โอ้บอบอจะมานอีกแล้วค่ะดู มานอีกแล้วโน่น ไม่แบ่งพี่ขวัญเลย <laughs> บอบอไม่แบ่งพี่ขวัญเลยดูนะคะ เอ๊ ใครๆก็หลงบอบอกันเลยนะคะวันนี้ มาถ่ายรูปด้วยนะคะ action ไปจุ๊บเขาด้วยไปจุ๊บเขา มีการไปจุ๊บแก้มยายอีกนะคะดูอ้อนอ้อนเขาใหญ่เลย อ้อนอ้อนเขา อ้อนขนาดนี้ใครจะไม่หลงเนาะ โอ้ตอนนี้ เดินไม่ได้นะครับยังอ้อยยังกินไม่หมดนะคะ โน่นโน่นเอาไปเต้นให้ยายดูอีกยายจะควักอีกแล้วนน <laughs> เอาอีกแล้วยายควักมาอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ โอ้ ยายนี่ใจละลายเลยค่ะ โดนจุ๊บเต้นให้ดูด้วยใจละลายเลย บอกกินดอกจ้าไปแล้วนะ บอกกิน ขวัญเรากินอาหารอย่างเดียวพี่ขวัญ ให้บอบอมันอ้อนไป ขวัญวางอ้อยแล้วก็กินต้นไผ่นะคะ โอ้บอบออยากกินด้วยโอ้ <laughs> พี่ขวัญผมกินด้วยนะครับ ชิมต้นไผ่หน่อยนานๆได้กินนะคะนานๆได้ออกมากินแบบนี้นะคะเพราะว่า อยู่ที่ซุ้มเราก็จะได้กินแต่เนเปียกับสับปะรด อันนี้คืออาหารหลากหลายนะคะ มีทั้งกิ่งไม้ มีทั้งต้นอ้อยมีทั้งอ่า ต้นไผ่นี่เอาเอาควันนัดจะเอาเอาต้นไผ่ให้บอบอกิน อ๋อนอนเอา ได้ไหมได้ไหมเอาเอาโอ้ <laughs> โน่นให้พายสอนตัดให้ อ่าพี่ขวัญตัดให้บอบอกินด้วยบออยากกินกิ่งไผ่ อ่าบอนนนนนนบอ นนนน องเล็กตัดให้แล้วอ่าพี่ขวัญให้น้อง <laughs> อ่านพี่ขวัญไม่ยอม <laughs> เอาเอา <laughs> พี่ขวัญไม่ให้น้อง โอ้ยจะให้น้องกินบ้างก็ไม่ได้เอาพี่ขวัญตัดใหม่ตัดใหม่ ไม่ยอมหรอกช้างเนี่ยจะไม่แบ่งกันเลย อ๋อโบโบอุตส่าห์อยากกินกิ่งไผ่ เอ๊ได้กินแล้วเอาเลยโอ้ กินรังนกบำรุงร่างกาย <laughs> มีรังนกบำรุงร่างกายด้วย มาได้กินแล้วนะทีนี้
เดี๋ยวหนูจะเอาให้อันตัวน้อยเดี๋ยวให้มันกินอยู่ในหันเมื่อก่อน มันบ่ทันได้กินน้ำหนูดอก
อ่าเดินไปด้วยกินไปด้วยนะคะทีนี้ ด้านหน้าเขาก็เตรียมไว้อยู่นะคะนน ด้านหน้าก็เตรียมอาหารไว้ให้ช้างนะคะ ถือว่าโอ้โหบ้านนี้บริการดีมากเลยนะคะ <laughs> ทั้งอาหารช้างทั้งอ่ารางวัลให้กับช้างนะคะ โอ้โห ไทยโคราชนี่ใจดีนะคะทุกท่าน โอ้ พี่ขวัญพี่ขวัญไปเอาอีกแล้วนะไปเอาอีกกิ่งแล้วบอบอไปแย่งอีกแล้วเปล่า ตอนนี้มาเจอ คอกวัวนะครับฝูงวัวแล้ว บอโบจะเป็นยังไงนะครับบอโบ บอโบ แต่วัวนี้ไม่กลัวนะคะแต่วัวบางเจ้านี่โอ้โหถึงกับต้องหนีช้างนะแต่วัวนี้คือยืนมองเซ้ยตุยเลย อ่าส่วนบอบอครับควานต้องประกบสองคนนะคะ เพื่อกันไว้ค่ะกันไว้ โอ้อีกอย่างตอนนี้ฝนมันรินรินแล้วค่ะทุกท่าน ฝนรินแล้วค่ะฝนรินแล้ว เอาบอบอบอ ไม่สนใจครับสายหัวอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวครับ วัวก็ไม่กลัวนะคะดู วัวยังกับเขาเคยชินแล้ว ฝนตกแล้วเด้อตอนนี้พี่น้อง โปรยปลายมาแล้วฝนโปรยปลายอุ้ย ปักสีดาโบราณ เดินไปก็ต้องระวังด้วยนะคะทุกท่านมัวแต่ถอยถอยมาน่ะเพละเอาเต็มเลยนะนี่ เต็มขาเลย โอ้เก็บอีกแล้วกับสาวโนน เพื่อนเพื่อน สาวขอถ่ายรูปด้วย โน่น โอ้ โอ้ยเอา รถก็เยอะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ